สวัสดีครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะขออะไรจากใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณผู้ชมจะขออะไรครับ เงิน รถ โทรศัพท์ รองเท้า นู่นนี่นั่น แต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดอ่ะ ผมไม่ได้อยากได้เลยครับ วันนี้ผมอยากจะขออะไรบางอย่างจากสาวๆอยู่แค่อย่างเดียว อยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าคืออะไร ไป คิวกับแบงค์ครับ เคยกินลูกอมอันนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคย ลูกอมอันนี้มันมีสีชมพูกับสีแดงอ่าฮะ ให้คิวถือไว้ก่อน ทีนี้ครับให้คิวเอามือไว้ข้างหลังสองมือเลย อ่าฮะ จากนั้นครับ ไม่ว่าคิวทำอะไรก็แล้วแต่ ให้แบงค์ห้ามมอง ให้มองแค่ผมคนเดียว
ได้ No.
ให้คิวครับ เปิดฝาลูกอมออกมา แล้วก็เทลูกอมใส่อีกมือนึง ห้ามหกนะ ปิดฝาเลย และกำลูกอมไว้ ถ้าผมถามว่าในมือคิวมีกี่เม็ด จะเดาได้ไหม
ไม่ได้
ยาก และถ้าผมถามแบงค์ครับ ว่าในมือคิวมีกี่เม็ด คงจะตอบได้ยากเหมือนกันใช่ไหมในมือคิวครับ มีลูกอมทั้งหมด ห้าเม็ด และสีชมพู สามเม็ด สีแดง สองเม็ด ลองดูดิว่าจริงมั้ย
พี่รู้ได้ไง
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
เมื่อกี้เนี่ย ผมให้คิวเท แล้วผมค่อยทาย
อือฮึ
มันอาจจะดูไม่แฟร์เท่าไหร่ ทีนี้ครับ ผมจะทายก่อน ขอยกอมนิดนึง ผมว่า น่าน่าจะเท่านี้แหละ อ่ะแบงค์ครับ แบงค์อยากจะกินลูกอมกี่เม็ดครับ
เนี่ยนะ
ให้เทลงมาที่มือ อย่าให้ผมเห็นนะ
อยากให้พี่เห็น
ใช่
โอเคค่ะ
เรียบร้อย ชูมือข้างนั้นออกมา ถ้าเราสองคน ใจตรงกัน
No.
มันคงจะเจ๋งมากเลยเนาะ ใช่ไหม
ค่ะ
แบงค์อยากจะกินสีชมพูกี่เม็ดครับ
สองเม็ดค่ะสองเม็ดสองเม็ด
สีแดงกี่เม็ด
สามเม็ดค่ะ
รวมเป็นห้านะ เปิดพร้อมๆกันหนึ่งครับ สองครับ
เฮ้ย จริงแหละ
ตรงกันเห็นไหม
รู้ได้ไงเนี่ยหนูเออ
คล่องมากเลย
ก็ใจตรงกันไง
มาแล้ว
<laughs> ผมโชว์ไมโครให้ดูแล้ว ผมอยากจะขออะไรบางอย่างจากทั้งสองคนนิดนึงได้ไหม ผมอยากจะขอถ่ายรูปกับทั้งสองคนนิดนึงครับ และให้ทั้งสองคนช่วยอัพรูปลง Facebook ตั้ง status ว่าวันนี้มาเจอแอมเดียวด้วย แล้วก็แฮชแท็กคำว่า Chic Magic มายากลแนวหน้าของเมืองไทย
อ๋อ
แค่นั้นได้ไหมครับ
ได้ได้ ได้ค่ะได้ได้
ได้นะ ถ้าพูดถึงสีที่ชอบครับทั้งสามคนชอบสีอะไรกันบ้าง
สีฟ้าค่ะ สีชมพูค่ะ เขียวค่ะ
สีเขียวอ่าฮะถ้าโมชอบสีเขียว โมจีบดังๆสีอะไรดี สีฟ้าเอาไหมอ่ะ ชอบคือชอบสีเขียวไม่หยิบสีเขียวอ่ะ
พอใจค่ะ
อ่ะลองดูก่อนว่าปกติดีไหม
ปกติดีค่ะ
ปกติดีใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
หนังยาง ถ้ามันอยู่ในมือของทั้งสามคนครับ มันอาจจะดูธรรมดา แต่ถ้ามันอยู่ในมือผมอ่ะ มันอาจจะดูไม่ธรรมดาก็ได้ ลองดูนะ นี่นะหนังยาง พร้อม ย้ายได้ย้ายได้
เดี๋ยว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 
เรามาทำมันดู
มึงถ้ามึงทำได้นะพี่ก็แบบนี่มากเลย อันนี้อาจจะต้องแบบเลิกเป็นเลิกเป็นนักมายากลไปเลย นี่มีข้าวหลังอยู่
อ่าฮะ
ทำไงอ่ะ
<coughs> ผมโชว์ไมโครให้ดูแล้ว มีอย่างหนึ่งผมอยากจะขอจากทั้งสามคนนิดนึง ผมอยากจะขอถ่ายรูปกับทั้งสามคนนี้ได้ไหม แล้วก็อัพลง Facebook ตั้ง status ว่าวันนี้มาเจอแอมเดียวด้วย แฮชแท็กคำว่า Chic Magic มายากลแนวหน้าของเมืองไทย ได้ไหมครับ ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ แต่ดูเหมือนยังว่างๆอยู่
คนน้อยกับแอนครับ ในชีวิตเนี้ย เคยแอบชอบผู้ชายมาแล้วกี่คน
โหนับไม่ถ้วนอะพี่ มันเป็นสิบอ่ะ หนูนับไม่ถ้วนจริงๆอ่ะ
เยอะมากจริงๆเหรอ
เยอะค่ะ
มาก
หนูชอบเดินมาเจอชอบแล้วนะ ใช่
โอ้ยคือแค่เดินผ่านให้ชอบเลย
ถ้าเดินมา spark เดินผ่านก็ชอบเลย ถ้าเกิด spark เลย
ไม่เลือกหน้าตาเลย
เลือกสิพี่ผู้ชายมันเยอะ เราก็ชอบใครก็ได้ปะ
วันนี้ครับ
ครับ
เราจะมาตามหาคนที่แอนเคยชอบกัน
โอ้
อ๋อ
อ่าได้
แต่วิธีที่จะตามหาคนที่แอนเคยชอบเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นวิธีที่เป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ
ถ้าสองคนมีโทรศัพท์ไหมครับ
ค่ะมีค่ะ
หยิบขึ้นมาเลย
หยิบขึ้นมาค่ะ หยิบขึ้นมาทันทีค่ะ
ขอใช้เครื่องของคนน้อยก่อนแล้วกัน
อ่า
ปลดล็อกยัง
กดแล้วแล้ว
เข้าเครื่องคิดเลขให้ผมหน่อย
อ่าแล้วไงต่อพี่
โอเค เครื่องคิดเลขนะ อ่ะ มันเป็นเลขศูนย์อยู่ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อ่าฮะ จะให้คนน้อย กดตัวเลข เก้าตัวให้ผมหน่อย แต่ตอนกดเนี่ย ผมจะคว่ำโทรศัพท์ลง ให้คนน้อยกดโดยใช้ความรู้สึกล้วนๆ เก้าตัว
ได้ แล้วหนูแล้วหนูจะรู้ไหมนะว่าเก้าตัวครบเก้าตัวยัง
ให้ให้ดูก่อนว่าไอเดียวันตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่าพร้อมนะ
พร้อม
เก้าตัวนะครับ
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ครบยังอ่ะ ครบแล้ว
ลองลองนับดูก่อน
ครบแล้วพี่
อ่ะนับดูจะครบป่ะ
ครบครบ
ครบใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าครบห้ามเลิกนะครับ
ค่ะไม่เลิกค่ะโอ้โห อะไรอ่ะ
เป็นคนที่กดเป๊ะมาก
อ้าวก็พี่หอยกดเก้าอ่ะ
โอเค
ทำไมอ่ะ น่าตื่นเต้นใช่ไหมนะ
เก้าตัวนี้ครับ ถ้าเราเติมเลขศูนย์ลงไปข้างหน้าครับมันจะกลายเป็นเบอร์โทรของคนที่แอนเคยชอบทันที
ใช่หรือเปล่า เติมนิดเติมนิด
ไม่ต้องเชื่อผม หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ลองกดเบอร์นี้
ใช่
เบอร์เดียวกันนะ
ใช่
อ่าโอเคกดโทรออกแล้วกด speaker ฟังพร้อมกันแล้วถามเขาด้วยนะว่ารู้จักแอนเปล่า
กลัวแล้วนะ พี่ มึงเป็นใคร โดนด่าปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยได้ไงวะ จริงจังวะเนี่ย
สิบสองตัวไว้ก่อนใช่ใช่เบอร์นี้ไหม
ใช่เบอร์มันน้อย ใช่ใช่ค่ะ คืออะไรอ่ะ
แอบชอบผมก็ไม่บอก
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
โอเค ผมโชว์เมโกให้ดูแล้วครับ
ครับ
ผมอยากจะขออะไรบางอย่างจากทั้งสองคนนิดนึงผมอยากจะถ่ายรูปกับทั้งสองคนครับ
ได้ค่ะ
และให้ทั้งสองคนครับช่วยอัพลง Facebook
ค่ะ
ตั้ง status ว่าวันนี้มาเจอแอมเดียวด้วย
สองร้อยค่ะ ได้ค่ะสองร้อยค่ะ
และแฮชแท็กคำว่า Chic Magic มายากลแนวหน้าของเมืองไทย
อะไรอาจจะต้องอาจจะต้องพิมพ์ไว้ให้นะ
แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะถ่ายรูปกับสาวๆเหมือนผมเนี่ยก็คงจะต้องทำอะไรที่มันชิคๆให้เขาดูกันครับและถ้ามันชิคจริงเนี่ยก็คงจะได้ถ่ายรูปกับเขาไม่ยากแน่นอนครับและพบกันใหม่ในเทปหน้ากับรายการ Chic Magic สวัสดีครับ อ่ะดูจบกันแล้วเด้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ในแฟนเพจและถ้าใช่อย่าลืมกด Subscribe ใน YouTube และที่สำคัญครับอย่าลืมแชร์คลิป Chic Magic ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ